ม มีนัดกับหมอสัตว์ พาแมวไปฉีดวัคซีนค่ะ โอ้โห วันนี้ท้องฟ้าไม่มีเมฆเลยอ๋อทางด้านนี้มีเมฆอยู่นิดหน่อย นี่คือต้นผักโขมเม็กซิกันนะคะ ป้าจะเลือกเดินไปทางนี้เออเดี๋ยวเดินไปทางนี้ก่อน ไม่ได้ใช้ที่หนีบโทรศัพท์ ต้องขอโทษที่ทำให้เวียนหัวนะคะไม่ต้องร้อง ป้าจะแวะดูเห็ดนางรมที่อยู่ในกระบะปลูกดอกไม้ ข้างร้านอาหาร ไม่แน่ใจว่าเป็นร้านอาหารหรือเปล่า ไม่ได้พาเดินผ่านต้นแปะก๊วย แปะก๊วยทางฝั่งนี้มี แต่มันเป็นแปะก๊วยที่ไม่มีลูก ไม่ต้องร้อง ป้าเบื่อเบื่อเวลาพาแมวไปหาหมอค่ะ ใบเนี่ยเหมือนสีเหมือนกล้วยสุก สวัสดีหนึ่งกำลังใจนะคะ เนี่ยสีเหมือนกล้วยสุก ต้นเนี้ยป้าไม่รู้ว่าคือต้นอะไร จะเปลี่ยนสีก่อนต้นอื่นๆ นี่ ต้นนั้นก็ร่วงแล้วเอ๊ะป้าพยายามนึกร้านหมอ ร้านหมอสัตว์อ๋อนึกออกแล้ว เดินผิดซอย นักเรียนเขาเรียนฟุตบอล เสียงเลยดัง อุ้ยหมาสองตัวนี่หมาแฝดแน่ๆเลยหมาแฝดโรงเรียนเลิก ป้าเอ็มมี ticket อยู่ใบหนึ่ง มันเป็นหวยขูดแหละ ถ้าบ้านเราอะเรียกว่าหวยขูด ถูก5ดอลลาร์ ลืมว่าจะเอามาขึ้นเงิน ลืม ปีที่แล้วเนี่ย50ดอลลาร์ ป้าหาไม่เจอจำไม่ได้ว่า เก็บไว้ที่ไหน โอ้เสียดายมากๆ50ดอลลาร์ใช่นะ แล้วมีอยู่อีกครั้งหนึ่งนะกี่สิบดอลลาร์ไม่รู้ เพราะว่าป้าลืม ฮัลโหล ฮัลโหล Thank you so much. I going to I have to โอ้ยโอ้ยมีเพลง มีเพลง มันมีร้านขายเครื่องดื่มเปิดเพลง ป้าก็เลยปิดเสียง I have no eyeglass, so I can't read. I'm so sorry. <laughs> เขาคอมเมนต์มาตั้งสี่คอมเมนต์ แต่ว่าป้าเอ็มไม่ได้สวมแว่นมา เมื่อกี้นั่นนะคือเห็ดนางรมทอง โอ๊ย โทษนะคะ นี่ แมวป้าอยู่ในเนี้ย อยู่ในเป้เนี้ย นี่ อยู่ในนี้ ดู Remix Market ดูที่ว่าเขาวางของฟรีอะไรไว้บ้าง มีตู้นี้ แล้วก็มีชาม นี่เห็นไหมคะ มีชาม แล้วก็มีถ้วย และมีนกด้วยนะคะ นั่นน่ะ ส่วนในนี้ก็เป็นหนังสือ โอ้ย เปิดเพลงอีกแล้ว คนที่เขาเปิดเพลงในรถน่ะ เสียงมันก็ออกมา ต้นนี้ก็เปลี่ยนสี ช่วงนี้ใบไม้เปลี่ยนสี อาทิตย์หน้าเนี่ยหลายต้นจะโกรนค่ะ ป้าเอ็มขอบคุณสามกำลังใจนะคะ ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณที่กดไลค์ให้หนึ่งไลค์ขอบคุณจริงๆ ไม่ต้องร้อง เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องทบทวนก่อนว่า ร้านหมออยู่ตรงไหน มันเป็นสาขาค่ะ พวกเราเป็นสมาชิกก็เลือกเอาว่าจะพาไปสาขาไหน อ๋อ อันนี้ไม่ใช่ คนละซอยแล้วค่ะ ป้าพามาผิดซอย น้องไม่ต้องร้องหรอก พามาผิดซอย น่าจะเป็นซอยนั้น ซอยนั้นค่ะ เอ้า เพิ่งรู้นะ ว่ามีต้นนี้อยู่ที่นี่ มันลูกมันเล็ก ไหน ลูกมันเล็กเกิน ไหนดูสิ รสชาติมัน อร่อย อร่อยค่ะ อร่อย นู่นนู่นเข้าผิดซอยค่ะ อยู่ตรงนู้น หัวป้าไม่รู้จริงๆนะ ว่าในซอยเนี้ย มีต้นนี้ มันจะออกเปรี้ยวๆหวานๆเพียงแต่ว่ามันเป็นพันธุ์เล็ก เล็กมากค่ะ นู่น ร้านหมอสัตว์อยู่ซอยนู้นค่ะ ป้าเดินมาผิดซอยน้องไม่ต้องร้อง เฮ้ย ป้าเดินผิดซอยโหหนักเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ยหนักเหมือนกัน แมวร้องอ๋อนี่เปิดเพลงอีกแล้ว จะถึงร้านแล้วค่ะ โอ้โห ตาป้าเนี่ย ตาพร่าเลยนะเนี่ย เพราะว่าจ้องมือถือ วันหนึ่งในแต่ละวันตื่นมาเนี่ย หยิบมือถือ <laughs> แล้วก็จ้องอยู่แต่มือถือ มันเลยก็ทำมันทำให้สายตาเสียได้นะคะ อิซากายะเหรอโอ้ย เพลง ป้าปิดไลฟ์ก่อนนะคะ